โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Review กันนั่นเองนะทุกคน วันนี้ผมไม่ได้มารีวิว Add-on แต่วันนี้ผมมารีวิว Server นะทุกคนนะ เป็น Server ของผมเอง ใช่แล้วทุกคนมาแนว One Piece นะทุกคนนะ เอาไว้เล่นกับ FC นะทุกคน เออ นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้จะอธิบายทุกอย่างเลยนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น add-on ที่อยู่ใน Server นี้ แล้วก็ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ Server นี้ ถ้าทุกคนสนใจแล้วก็จะบอกว่าเข้าตรงไหนอะไรยังไงทุกคน โอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กันด้วยนะ อย่าลืมกด sub ด้วยจะได้อัปเดตข่าวสารของ Server นี้นะทุกคน ในอนาคตอาจจะมีแนวใหม่ด้วย ผมอาจจะไม่ได้ทำแค่เซิร์ฟเดียวแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปลองรับชมดีกว่าทุกคน let's go โอเคนะทุกคนนะ ผมก็จะมารีวิวส่วนอของข้างบนนี้ก่อนละกันนะ เฮ้ยใจเย็นก่อนคนรีวิว ก็จะมารีวิวส่วนข้างบนนี้ก่อนนะว่า มันเป็นอะไรยังไงนะทุกคนนะ ก็ถ้าทุกคนเกิดมาทุกคนจะ spawn อยู่ที่ประมาณตรงนี้เลยนะ โอเค นี่คือระบบของ Server ที่ผมทำนะ ก็จะมีคำว่า home ใช่แล้วมีคำว่า home ที่แปลว่าบ้านนะทุกคนนะ เออนั่นแหละ แล้วก็มาดูส่วนนี้ก่อนแล้วกัน เวลาทุกคนได้มาทุกคนเกิดมาทุกคนจะได้มงกุฎตรงนี้นะ มงกุฎตรงนี้แล้วก็ได้มาเป็น เหมือนจะเป็นเงินกับมงกุฎ มงกุฎก็คืออะไร มงกุฎคือฮาคิราชันนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนกดแล้วไม่ต้องสงสัยว่าอ้าวพี่ครับมันหายไปไหนอ่ะ หรือว่าทุกคนได้อะไรมาแปลกแสดงว่าถ้าคนที่หายแสดงว่าทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่ใช้ฮาคิราชัน แต่ถ้าคนที่ได้ก็คือดีใจด้วย เพราะว่ามัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะทุกคนนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนนะ ก็สามารถมาแลกได้กับ เจนี่เลย นี่ นี่เลยทุกคน ก็สามารถมาแลกฮาคิราชันที่ตรงนี้ได้ ก็ประมาณ อ่า พันล้าน ถ้าถามว่ามี่ ผมจะเอาเงินพันล้านมาจากไหนอะพี่ ไม่ยากหรอกทุกคน ก็ให้เอาค่าหัวโจรสลัดมาแลกกับเจ้าหมอนี่เอา แต่ว่าปัจจุบันนี้เจ้าหมอนี่ก็ยังบั๊กอยู่นะ น่าจะเกิดจากตัวเอ่อ add-on ที่ลงนะทุกคน เป็นเอ่อ One Piece วี ห้าสิบสอง นะทุกคนก็ยังบั๊กอยู่ เป็นเวลาเราโยนค่าหัวแล้วมันไม่รับค่าหัวเราอะ เออ นั่นแหละก็ยังบั๊กอยู่นะทุกคน ก็รออัปเดตแก้นะกัน เดี๋ยว Server ถ้ามีอัปเดตแก้ผมจะมาเอา add-on ตัวใหม่มาลงเลย ประมาณนั้นแหละทุกคน โอเค แล้วก็ยังไม่จบ เดี๋ยวเรามาพูดถึง เอ่อ เจนี่ก่อนละกันนะ โอเค ทุกคนจะได้เงินมาสิบบาทนะ ให้ทุกคนมาแลกเอาว่าทุกคนน่ะจะเล่นสายอะไร Pirates หรือว่าจะเป็น เอ่อ อะไรนาวาเหรอ น่าจะเป็นกองทัพเรือ หรือว่าจะเป็นโจรสลัด หรือว่าจะเป็น เหมือนจะเป็นเผ่าอ่ะ เป็น อันนี้จะอยู่ข้าง อ๋อ อันนี้คือไม่ได้อยู่ข้างอะไรนะ ไม่ใช่โจรสลัด แล้วก็ไม่ใช่กองทัพเรือ แต่จะเป็นเหมือนเผ่ามังกรฟ้า ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นเหมือนนักโบราณคดีอะไรแบบนี้ เหมือนไม่ต้องบอกนักล่าค่าหัวโจรสลัดอะไรประมาณนั้นนะทุกคนที่ผมเข้าใจ อ่า แล้วปัจจุบันนี้ผมเป็นโจรสลัดนะทุกคน เออ นั่นแหละ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาเราดูตรงนี้กันก่อนละกัน ส่วนตรงนี้ผมจะมาพูดให้ทีหลัง ก็ส่วนตรงนี้ของ Server เราใช่ไหม ก็คือฮาคิ ทุกคนคงแปลกใจว่าพี่ครับ ทำไมผมกดแล้วแบบมันไม่ขึ้น ทำอะไรมันก็ไม่ขึ้นเลย อย่าตีนะทุกคนขอร้อง เดี๋ยวมันกระโดดสับคอทุกคนนะ แบบพี่เขามันไม่ขึ้นเลย อันนี้คือตัวอย่างนะ อย่าทำตามใน Server ผมนะ คือผมจะเอาออกมาใช้ก่อนไง เออ เนี่ย ปึ๊บ คือทุกคนต้องใส่หมวกของ เอิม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 เดี๋ยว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 แป๊บนึง อะไรอ่ะ ผมใส่หมวกของลูฟี่แล้วผมโดนอะไรเนี่ย ให้ตายเหอะทุกคน โอ้ย รอเกิด รอเกิด รอวาร์ป นี่แหละทุกคน อ๋อ แล้วก็ข้อใหญ่หลักๆเลยนะทุกคนนะ ห้ามตี monster ที่อยู่ในเกาะเกาะนี้ที่ผมอยู่อ่ะ เนี่ย เกาะนี้ทั้งหมดเลยบริเวณนี้ห้ามตี โดยเฉพาะตัวเนี้ย ถ้าคุณตีไปมันจะเสก เอ่อ ไอ้ โดฟามิงโก้แล้วมันจะทำให้เซิร์ฟผมพังนะ ตรง โดยเฉพาะตรงอะไรล่ะ มันจะแบบเป็นไอ้นั้น ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าคนเจอ creeper เนี่ย ผมจะทำอะไรให้ดู เนี่ย เห็นไหม มันไม่ระเบิด ผมตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วว่า creeper จะไม่สามารถระเบิด ไอ้นี่ไงที่มันทำมานั้นผม ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะขออนุญาตนะทุกคนนะขออนุญาต ผมขออนุญาตเป็น game mode หนึ่งละกันเพื่อความสะดวกนะทุกคนเออเนี่ยว่ามันจะได้ไม่ตีผมนะ นั่นแหละ ก็อย่าพยายามตี monster ตัวไหนนะทุกคนเป็นไปได้อย่าตีพวกที่มันใช้พลังระเบิดอะหรือพลังไฟเช่นเอสอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ส่วนนี้ผมนะไม่งั้นผมขี้เกียจรีเซิร์ฟเวอร์กลับ มันรีเซิร์ฟเวอร์กลับได้ทุกคนแต่ว่าของที่ทุกคนฟาร์มอะมันจะหายนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าทำเด็ดขาด ปัจจุบันนี้เซิร์ฟเวอร์รับรองรับที่สิบห้าคนนะทุกคนแต่ในอนาคตไม่แน่จะขึ้นใหม่นะถ้าคนเยอะเกินโอเคมาดูที่ตัวนี้ก่อนเลยนะก็พอทุกคนมีหมวกลูฟี่ใช่ไหมทุกคนจะสามารถแลกฮาคิได้ ใช่แล้วเนี่ยใช้มรกตในการแลกนะทุกคนนะมรกตแลกฮาคิ เออนั่นแหละอ่าประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเอ่อขออนุญาตเอาอันนี้ก่อนแล้วก็สำหรับคุณลุงคนนี้นะทุกคนนะน่าจะอยู่เกาะวาโนะนะทุกคนเป็นตัวแรกริวโอเห็นไหมริวโอผมได้เขียนไว้หมดละเนี่ยฮาคิริวโอนะเออกดดูดิ ริวโอจะได้เป็นเหมือนข้าวปั้นน่ะ เวลาทุกคนจะหาข้าวปั้นมาแลกมันใช่ไหม ก็ให้ไปตีไอ้มันจะเป็นเหมือนถือดาบพิษอะ ขึ้นรูปไม่ได้ดิมันไม่เจอมันจะอยู่มันจะเกิดมันเป็นลูกสมุนของเอ่อบิ๊กมัมนะทุกคนสามารถหาได้จากลูกสมุนของบิ๊กมัม เวลามันเกิดอะมันจะถือตัวใหญ่ๆหน่อยถือดาบอะไม่ใช่ไอ้ไอ้วาร์ปได้นะนะไอ้นั่นผมจำชื่อไม่ได้โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นเอ่อโดฟามิงโกนะโทษต้องสนใจว่านี่คือบล็อกอะไรมันคือบล็อกล่องหนนะ barrier ที่ผมปิดเอาไว้เพราะถ้าไม่ปิดเอาไว้ไอ้นี่มันกระซวกเราแน่ตอนที่คุณมีชีวิตมันไม่เก็บคุณไว้เพราะฉะนั้นอย่าตีมัน ให้กดค้างที่มันนะอย่ากดแตะกดค้างที่มันถ้าเป็นคอมคลิกขวาโอเคปะเออคลิกเข้าไปอ่ะทุกคนจะเจอกับแบบนี้ก็สามารถเอา ผลปีศาจเวลาทุกคนฆ่าได้หรือแบบไม่รู้ว่าจะ เอาไว้ไหนอ๋อแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี่ขายของได้นะเกี่ยวกับแบบสมมติคุณเจอผู้เล่นแบบเอ้ย ผมแบบ มีแบบผลเอยผลน้ำแข็งอะไรเงี้ยแบบคุณเอาเปล่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขายในราคาแบบสักหนึ่งล้านเบลีสองล้านเบลีใช้เป็นเงินในเกมนะอย่าใช้เป็นเงินจริงนั่นแหละไม่สนับสนุนเงินจริงนะ เออก็สามารถขายผลให้กันได้อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าคุณไม่อยากขายก็สามารถมาแลกที่ตรงนี้แล้วก็มาเอา candy ถ้าถามว่า candy ทำอะไรได้พี่เพิ่มเลเวลแล้วนะหนึ่งขั้นเลยนะทุกคน ทุกคนลองคิดภาพทุกคนเวลห้าสิบอะ ตีมอนตีแหลกว่าจะขึ้นแต่ถ้าคุณใช้ไอ้ candy เนี้ยกดครั้งเดียวมันขึ้นเลยเป็นเวลต่อไปเลยโคตรเจ๋งอะเออ แล้วก็อันต่อไปคนนี้ก็คือ นาวาไม่ใช่นาวาเนี่ยมันเหมือน เออพลเรือพลเรือเลยไม่ใช่พลเรือเดี๋ยวป่ะจอมพลเรือจอมพลแบบใหญ่สุดเลยอ่ะเออทุกคน อันนี้คือจอมพลนะทุกคนไม่เชิงว่าจอมพลดิมันเหมือนพลเรือเอกมันก็จอมพลเออจอมพลนั่นแหละ ก็ผมทุกคนจะกดตรงนี้ไม่ได้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยทุกคนจะกดไม่ได้เว้ยเพราะว่าผมบล็อก barrier ไว้เพราะว่าถ้ามันมองเห็นคุณอ่ะเวลาคุณเป็นโจรสลัดใช่ไหมมันจะทุบบล็อก barrier ออกมาเลย ไอ้เหี้ยอันนี้โคตรโหดเลยไอ้เนี่ยมันทุบบล็อก barrier ได้เว้ย เวลาในอนาคตก็พวกคนก็โยนอันนี้แบบหรือว่าไม่ก็มาใกล้ๆเงี้ยแล้วก็โยนไอ้อันนั้นให้มันเอาแล้วหรือว่าถ้าทุกคนอยากคลิกขวาค้างที่มันก็มาตรงเนี้ยแล้วก็คลิกขวาค้างปุ๊บ ก็สามารถเอาหัวใจของรอน่ะแบบ พลังของเราอะเอาหัวใจมาแลกหนึ่งร้อยบาทได้ หรือว่าแลกเราแลกนี่ก่อนพอแลกเสร็จเราสามารถมาแลกธงเจ็ดเทพเจ้าสัตว์ได้ แต่ว่าไม่สำคัญหรอกทุกคนเพราะว่า เราก็ได้จากการ ตีไอโดฟามิงโก้มันก็ตีพวกกิจเทพโจรสลัดเราก็ได้ละหรือว่าหนวดดำอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาข้อต่อไปตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยเอาว่าคลิปนี้อาจจะยาวว่ามันเป็นการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์หรือว่าโปรโมททั้งหมดเลยอธิบายทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์นี้เลย โอเค ทุกคนสงสัยว่าพี่ครับตรงนี้คืออะไรครับพี่ อืม ขออนุญาตเป็น game mode ศูนย์นะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากที่ปุ่มนี้ดีกว่า ปุ่มนี้ที่มันบอกว่า click for free คืออะไรนะหรอทุกคน ก็มันก็คือสิ่งนี้ไงแต่คลิกให้ดูปุ๊บ เนี่ย ทุกคนจะได้ดาบหนึ่งอันนะ เป็นดาบไอ้ดาบ damage ประมาณ หก แล้วก็ได้เป็นเข็มทิศทำไมต้องทำเป็นเข็มทิศเหรอ เอ้ยเข็มทิศเหรอ เพราะว่าเวลาทุกคนออกเดินเรือหรือว่าอะไร ทุกคนก็สามารถกลับด้วยการใช้เข็มทิศได้เพื่อมาที่นี่นะ เออ นี่ไง รอบคอบไหม รอบคอบไง เออ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนอันกดตรงนี้คืออะไรนะเหรอ เดี๋ยวผมบอกกดให้ดูปุ๊บ มันคือระบบฮิวไงครับทุกคน เห็นไหม มันฮิว แล้วก็แถมยังเพิ่มหลอดอาหารด้วย เนี่ย เวลา คือนี่คืออารมณ์เหมือนคือ safe zone อะพูดง่ายๆ ขออนุญาตนะทุกคน ขออนุญาต cut แป๊บนึง ขอแบบปรับตอนเช้าก่อนเดี๋ยวซอมบี้เยอะ มันคือ safe zone นั่นเองทุกคน ใช่แล้ว เวลาทุกคนแบบ อยากฮิวอยากอะไรก็สามารถมาฮิวได้เนาะ เออ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันก่อนเลยดีกว่านะ เป็นห้องแอดมินน่ะ เอาจริงไม่ต้องดูหรอกผมไม่ดูแค่นี้พอเนี่ย ข้างในก็จะประมาณนี้ห้องแอดมิน ก็จะมีตู้แลกตังค์อะไรเงี้ย เวลาทุกคนอยากแลกตังค์ก็ติดต่อผม ผมก็จะเข้าห้องแอดมินมาแลกตังค์ให้นะ อะไรประมาณนั้นแหละ อืม ใช่ประมาณนั้นเลย ก็สำหรับในนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ เออ ประมาณนี้เลย แต่ผมชอบระบบฮิวผมมากเลยนะ จริงๆอ่ะ ดูดิ แบบมันฮิวแบบฮิว วี ไอ ด้วยนะ ฮิวระดับสูงสุดอ่ะ อืม ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูหน่อยก็ เอ้ยแป๊บนึง <laughs> ผมต้อง game mode หนึ่งก่อนดิ เอ้ยใน time set อันนั้น game mode หนึ่ง game mode หนึ่ง ไหนอ่ะ อ่า game mode หนึ่งโอเค ทุกคนจะไม่สามารถ game mode หนึ่งเหมือนผมได้ เพราะผมตั้งให้ตัวเองอ่ะเป็น game mode หนึ่งได้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็ลืมบอกไปนี่ทั้งหมดนี่เลยนะ ตั้งแต่ระยะเขตตรงเนี้ย ที่ผมดูให้เนี่ย เกาะทั้งเกาะเนี่ย เนี่ย ห้ามตี monster ที่เป็นไม่ใช่ monster เนี่ยต้องบอกว่า ผู้ใช้พลังผลปีศาจนะ ไม่ว่าจะเป็นโดฟามิงโก ไม่ว่าจะเป็นเออพลเรือ หรือว่ารวมถึงพลโทด้วย ไอ้ทหารเรือที่ใส่ผ้าคลุมอ่ะ ห้ามตีเด็ดขาด คนเวลแบบเวลห้าเวลหกขึ้นไปห้ามตี แต่ถ้าพวกเวลหนึ่งเวลสามอ่ะตีได้ แต่ถ้าเวลหกเวลห้าขึ้นไปห้ามตี เพราะว่ามันจะเอาพลเรือเอกออกมา แล้วเกาะมันจะบึ้ม ถ้ามันบึ้มก็เกิดการ reset เซิร์ฟเวอร์ทันที เพราะผมจะทำการ reset เซิร์ฟเวอร์ ทีนี้ของที่ทุกคนแบบมีในตัวมันจะหายเว้ย เออ ของมันจะหาย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าทำนะ เออ ประมาณนั้นแหละ ก็โอเค ก็จะประมาณนี้ที่ผมบอกไปนะ ทั้งเกาะนี้ห้ามตีอะไร พวกแกะตีได้ อ่า เช่นไออันเนี้ยตีได้ เนี่ย ไอเนี่ยตีได้ ถ้าคนเก่งนี้ก็ตีมันดิ เออ ตีได้ เนี่ยก็ตีได้ ตีได้หมด ยกเว้นผู้ใช้พลังผลปีศาจ ไอโจรสลัดระดับแบบขี้ๆอ่ะ ไอที่คนเกิดตาม map เออ เดี๋ยวหาก่อน ไอเนี่ย อันนี้ก็ เอ่อ รู้สึกว่าจะตีดีกว่า เชื่อผมไปตีนอกเกาะลากไปนอกเกาะไปตีเอา ถ้าตีในเนี้ยมันจะพัง เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนดีกว่าทุกคน เกี่ยวกับ add-on ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ อันดับที่หนึ่งจะเป็น add-on ที่เกี่ยวกับ One Piece ตัวนี้เลย ใช่แล้ว ก็ที่ผมเล่นอยู่นี่ add-on ที่สองจะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเหมือนจะเป็น เอ่อ สิ่งก่อสร้างที่มาจาก One Piece แต่ปัจจุบันนี้ทุกคนจะไม่เห็นหรอก เพราะว่ามัน bug อยู่ ในอนาคตถ้ามันมีการอัปเดตสิ่งก่อสร้างผมจะเอามาลงใหม่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เล่นค่าอันนี้ไปก่อนเนาะ เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็อัปเดตต่อไปจะเกี่ยวกับท็อตนะทุกคนนะ ให้ตอนกลางคืนมันสว่างอ่ะ เออ เดี๋ยวผมทำให้ดู มามามาผมทำให้ดูนะ ก็ประมาณนี้เลยเวลาถือท็อตนะ ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยว โทษโทษโทษทุกคน โทษโทษโทษ ผมต้องกดอันนี้ดีกว่า กดเป็น game mode ไอ game mode เอ่อ ไม่ใช่ game mode ดิ ต้องบอกว่า time set night เนี่ย เห็นไหม เนี่ย สว่าง สว่างขึ้น เออ ประมาณนี้แหละ ส่วนเอาไว้ในมือซ้ายด้วยนะทุกคน ลืมบอกไป เอาไว้ที่มือซ้ายด้วย นี่ เห็นไหม ก็ไว้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่แบบเกี่ยวกับเนี่ยก็ไว้ได้ ทั้งหมดเลย อะไรที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะ บางอย่างจะถือด้านซ้ายไม่ได้ แต่ว่าอะไรที่ให้แสงสว่างอ่ะจะสามารถถือ เอ้ย สามารถแบบดูได้ แล้วถ้าทุกคนสงสัยว่าพี่ครับ อันไหนให้แสงสว่างล่ะครับพี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเลย มา ผมได้เพิ่มฟังก์ชันอันนึงเข้ามาให้ทุกคนได้รับรู้นะ ก็คือสิ่งนี้เลย ที่เขาเรียกว่า เนี่ย มันจะบอกว่า เนี่ย เช่นตัวนี้ใช่ไหม เกาะ ศูนย์จุดห้า เกาะหนึ่ง เกาะอะไร คือทุกอย่างในเกม Minecraft มันจะบอก ดาบเหมือนกันเห็นไหม แต่ยกเว้นของ One Piece นะ อันที่เกี่ยวกับ mod สืบมันจะไม่บอกเห็นไหม อันนี้จะบอก เนี่ย ฟักทองอะอะไรเงี้ย เนี่ย ฟักทองอันนี้ทุกคนเนี่ย เห็นไหม ทอสมันจะบอกความ ความสว่าง สิบสี่ ทอสแบบเนี้ย โซทอสมันจะ สิบ เนี่ย อันนี้ก็จะ หก เก้า สิบสอง สิบห้า อะไรเงี้ย มันจะบอกหมดเลยทุกคน เนี่ย อันนี้แค่สิบ อันนี้ก็ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ความสว่างมันจะแตกต่างกัน อันไหนให้ความสว่างได้มันจะบอกรวมถึงอาหาร มันก็จะบอกด้วยว่าเพิ่มเท่าไหร่ทุกคน อืม เป็นอะไรที่ดีมาก ลาวาให้ความสว่างได้นะทุกคนนะ แต่ว่าอย่าถือในนี้ ผมขอร้องเถอะ อย่าถือเลย อะไรที่เกี่ยวกับของที่สามารถทำลายเซิร์ฟเวอร์ได้ อย่าถือ เพราะทุก เพราะไม่งั้นจะถูกรีเซิร์ฟเวอร์ อ่า แล้วพอพูดถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหม ก็จะบอกว่าอยู่ใต้ล่างคลิปจะเป็น ไอ พี Server โอเคป่ะ ใต้ล่างคลิปนี้ แล้วก็ที่ช่องคอมเมนต์ก็จะมีด้วย เพราะผมจะลงไว้ แล้วก็ถ้าไม่แปลกใจพี่ครับทำไมผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ครับพี่ เซิร์ฟเวอร์นี้จะปิดก็ต่อเมื่อ คนไม่อยู่ในเซิร์ฟเกิน ห้า นาที ถ้าถ้าทุกคนอยู่ในเซิร์ฟตลอดเวลาก็จะไม่ปิด และถ้าเมื่อไหร่ที่เซิร์ฟปิด ให้ติดต่อ Facebook ส่วนตัวผมมาเลย เพราะว่าผมจะดึงเข้ากลุ่มวันพีซนะ แล้วก็เวลาทุกคนจะเล่น ผมจะได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ ก็หลักๆผมจะชอบเปิดเซิร์ฟเวอร์ช่วงหนึ่งทุ่ม ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ เล่น run ยาวกันเลย หรือว่าอยากเล่นแบบคนไหนแบบพี่ครับ ผมหยุดเรียนพี่ ผมอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์มากพี่ ทักติดต่อส่วนตัวมาเลยไม่ต้องกลัว หรือถ้ามีกลุ่มก็สามารถ add ผมได้แท็กผมผมจะมาเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นกัน โอเคไหม ประมาณนั่นแหละ แล้วก็ตอนโหลดเข้าเซิร์ฟเวอร์จะใช้ประมาณไม่ก็ เก้าสิบ เอ็ม บี ไม่ก็ประมาณ ห้าสิบ เอ็ม บี ลืมบอกไปจะมีเรือด้วยนะ ผมได้ลง add-on เรือเป็นเรือครับ ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากแต่ไม่อยากเอามาให้ดู เออ นั่นแหละ เออ ให้ดูก็ได้วะ เนี่ย จะอยู่บนหมู่เรือนะ เรืออยู่ไหนล่ะ เนี่ย boat เนี่ย นี่ ผมลงลงเป็นเรือตรงไหนสามารถ craft ได้นะ เนี่ย มาเลยหมดเลย เออ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมลงเป็น add-on ตัวนี้เอาไว้แบบผมสมุด warp นะ ไม่ต้อง craft เนี่ย มันจะแบบ warp ผมไว้ผมไว้ warp กลับตรงนี้แล้วก็ warp กลับตรงนี้นะ โอเค เพราะว่าเป็นแอดมินไงผมต้องใช้ warp อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปเลยที่ทุกคนเห็นตลอด คือ add-on หลอดเลือดนั่นเองทุกคน ใช่แล้ว add-on หลอดเลือด ก็ add-on พวกนี้ผมอาจจะไม่ได้เอามาแจก แต่ถ้าทุกคนอยากได้จริงๆ ผมจะมาทำคลิปแจก add-on ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ทั้งหมดเลย เอาไหมล่ะ เออ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เลยคร่าวๆนะ ลืมบอกไป แร่สว่าง add-on แร่สว่างครับทุกคน add-on แร่สว่างก็เดี๋ยวผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะ ผมจำไม่ได้สิว่าแร่มันอยู่ตรงไหน อ่า นี่ไงเจอละ อ่ายกตัวอย่างบล็อกเหล็กแล้วก็เพชรละกัน เอา emerald ด้วย เดี๋ยวเอาเพชรด้วย diamond โอเค มา เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไอ้หลอดไฟนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนว่าพี่เขามันสว่างจริงหรือ เนี่ย เห็นไหม สว่าง เวลาทุกคนขุดแร่ ขุดอะไรเงี้ย มันจะสว่างนะ เออ เนี่ย ผมลงให้แล้ว ประมาณนี้เลยเนาะ โคตรเจ๋งอะเซิร์ฟเวอร์อาจจะหน่วงนะ เวลาผมเล่นเพราะว่าผมใช้เน็ตมือถือ เพราะฉะนั้นมันเลยหน่วงนิดนึง แต่ถ้าคนที่ใช้ Wi-Fi ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับในเซิร์ฟเวอร์คนเล่นเยอะ ถ้าคนเล่นเยอะอะเซิร์ฟจะหน่วง มันเป็นเซิร์ฟฟรีอะทุกคนก็เล่นไปก่อนเถอะ รอผมแบบมีตังค์มีแล้วอาจจะเปิดเซิร์ฟแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ทุกคนได้เล่นนะทุกคน ถ้าคนดูสนับสนุนผมเยอะเนี่ยผมเปิดให้ตลอดได้เลย ช่วยกันออกอะเอาจริงเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟที่ผมไปเล่นกับ FC ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็ได้ เล่นเอาชีวิตรอด เล่นแบบฟาร์มจนแบบทุกคนกลายเป็นราชาโจรสลัดนะ เออ และสามารถสู้กันได้ด้วย ประมาณนั้นแหละ add-on ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ เอาจริงมันเยอะกว่านี้แต่ว่าผมลืมไปละ ลืมบอกไป เนี่ย shader ข้างบนเนี่ยผมก็ได้ลงมาไว้ให้นะ ผมไม่ได้ลงเป็นตัวที่มันแบบทำให้ไอ้ texture ตรงนี้มันดูดีขึ้น เพราะว่า ส่วนมากคนใช้เป็นมือถือเขาเล่นกันเนาะ มือถือ มันจะ lag ได้ แต่ถ้าเป็นคอมอ่ะไม่มีปัญหาครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นของ Bedrock สามารถเล่นได้ในเอ่อ Android iOS แล้วก็ Windows Windows เล่นยังไงก็จะเป็น Minecraft Windows สิบ ถึงครับ สามารถเข้ามาได้เนาะ แต่ถ้าเป็น Java เข้าไม่ได้ อืม นั่นแหละ Java เข้าไม่ได้ทุกคน ประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะ เออ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ประมาณนี้ ย้ำอย่างใหญ่หลวงเลยว่า ห้ามตี monster ที่อยู่ในบริเวณเขตโซนนี้ เอาไปตีใต้ทะเลได้ เอาไปอะไรได้หมด แต่ยกเว้นเขตบนเกาะนี้ ห้ามนะทุกคนห้ามอย่างร้ายแรง อ๋อ แล้วก็ทุกคนไม่ต้องแบบบอกว่าพี่ครับ ผมเข้าตรงนี้ไม่ได้นะ ผมเอาบล็อกกันไว้หมดแล้ว เข้าไม่ได้หรอก แนะนำว่าห้ามขุดสิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ เพราะว่าถ้าผมปรับให้คนไม่สามารถขุดอะไรได้ใช่ไหม ทุกคนจะตัดไม้ไม่ได้ อุ้ย ลืมบอกไป ลืมบอกไปเลย อ่า ให้ทุกคนกดย่ออย่างนี้นะ แล้วก็กดขุดอ่ะ ไม้จะล้มหมดเลย ผมลงไอ้นอนตัวนี้มาด้วย อ่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าละกัน ผมจะมาอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนได้ รู้ แต่ส่วนมากน่าจะอัปเดตในแชท เพราะว่าผมสร้างแชทไว้แล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากเข้าติดต่อ Facebook ส่วนตัวมาครับผม ใต้ล่างคลิปเลย ไป ไปละ บ๊ายบาย